ยื่นมาให้ใช่ละ
โอเค น้องวีนา เป็นไงบ้างไลฟ์เป็นไงบ้างสำหรับเมื่อคืน
ไลฟ์เหรอคะ อุ้ยสนุกมาก เมื่อคืนเป็นวันที่วีนาทำเต็มที่ที่สุดอะแล้วรู้สึกว่าได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมา
ค่ะ
เราเคยดูหนังแบบเรื่องไหนไหมที่ว่านางเอกอะบทสุดท้ายแล้วแบบทนอะไรไม่ไหวแล้วแบบว่าบูมออกมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
รู้สึกว่าคือคนนั้นอะแล้วก็ทำเต็มที่ออกมาที่สุดตอบคำถามทุกคำถามออกมาจากใจหมดค่ะ
อืม ค่ะ มีอะไรถ้าแบบอยากกลับไปแก้เมื่อคืนอยากแก้อะไรตรงไหนไหม
ไม่อยากแก้อะไรเลยค่ะเพราะว่าเดินดีมากที่สุดในชีวิตแล้วแล้วก็มีสติมากที่สุดตอบคำถามนี้ออกมาจากในนี้
เลิศ ค่ะ เดินดิ
แล้วก็ในนี้ผสมกัน ถ้าถามว่าให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ให้สิบเต็มสิบเลยเพราะว่าอยากทำอย่างนั้นเลยค่ะ ที่ออกมา คือไม่ได้เป็นคนก้าวร้าวหรือว่าไม่อยากพัฒนานะ แต่ทำเต็มที่เอามาทุกหยดที่มีในร่างกายแล้วอะต่อไปก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆละกันค่ะ
พี่เห็นน้องวีนา relax มาก หลังจากนี้น้องวีนาจะทำอะไรต่อคะ
ทำทุกอย่างเลยค่ะที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นงานในวงการบันเทิงหรือว่างานนอกวงการบันเทิงนะคะวีนาเองเนี่ยมีไอเดียว่าอยากจะเปิดร้านด้วยก็
ค่ะ ร้านอะไรคะ
ร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ค่ะอยากจะทำมากเลยตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเออถ้าเป็นไปได้อยากจะทำก็อยากจะฝากด้วยสำหรับใครที่กำลังติดตามอยู่ ถ้ามีออกมาเนี่ยจะบอกให้แน่นอนค่ะ อย่างที่สามเลยที่ต้องทำแน่นอนคือโครงการ Be an Ally Not a Bully นะคะ
ค่ะ แน่นอน
คำตอบของวีนาเมื่อวานเนี่ยได้เป็นข้อพิสูจน์แล้วว่าการบูลลี่ในประเทศไทยมีเยอะมากๆ
ค่ะ
การที่เราออกมาแสดงความคิดเห็นในด้านใดก็ตามเนี่ยเราควรจะเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราเรียกร้องประชาธิปไตยเราเรียกร้องความเท่าเทียมกัน แต่เราไม่ให้ความเท่าเทียมกับคนที่เห็นต่างกับเราเนี่ยวีนาคิดว่าเรื่องนี้มีปัญหาแล้วล่ะ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมการบูลลี่ในประเทศไทยยังอยู่อันดับสองของโลกอยู่
ค่ะ
ดังนั้นวีนาต้องจะต้องรีบวางแผนจัดการเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องวีนา มองกับการประกวดหลังจากนี้ยังไงบ้างคะสำหรับตัวเอง
สำหรับวีนาเหรอ ตอนนี้ยังขอยังไม่คิดก่อนว่าจะประกวดไหม
อ่ะเออเออ
แต่ว่าคิดในใจแล้วว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการประกวดเนี่ยแหละ อาจจะมาช่วย ที พี เอ็น ถ้าเป็นไปได้ถ้าแม่ปุ้ยให้
มามามาเลยมาเลย
<laughs> อยากจะมาช่วย อยากจะรู้ว่าแบบเบื้องหลังเขาทำงานกันยังไง อยากจะลองเป็นพิธีกรในงานอะไรสักอย่างค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากทำทุกอย่างเลยอ่ะตอนนี้เพราะว่าเปิดใจเปิดรับหมดเลยค่ะ
ถ้าอย่าพรุ่งนี้ช่องสามติดต่อมาให้เป็นนางเอกอ่ะ
อุ๊ย ติดต่อมาก็เป็นค่ะ พระเอกเป็นณเดชน์ก็ได้นะคะ
<laughs> ฝากอะไรถึงอแมนด้าเลยค่ะ
อแมนด้าสู้ๆนะคะ เมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ย วีนาเปิดโซเชียลมีเดียแล้วแหละเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่าค่ะ
วีนากอดเป็นกำลังใจให้เขาวีนาบอกเลยเขาสมมงที่สุดแล้ว วีนาเห็นตั้งแต่แรกแล้วแมนด้าคือ top two ในใจตั้งแต่แรกที่เราได้เจอกันตั้งแต่เข้ากองวันแรก เก้าสิบ วันที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่อยากบอกเลยคืออแมนด้าเป็นคนที่มีวินัยเข้มแข็ง วีนาบอกได้เลยว่าใครที่ยังไม่มั่นใจในตัวเขาตอนนี้รอก่อนอีกนิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวคุณจะได้เห็นแล้วแหละว่าเขามีพัฒนาการแน่นอน และมงสามของประเทศไทยอยู่ที่เขาเนี่ยแหละค่ะ ปีนี้แหละเราจะได้มงสามค่ะ
วีนาพี่ขอก่อนหน่อยได้ไหมเลิศมาก เป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณค่ะ
เหมาะสมมากกับตำแหน่งนะวีนานะ
ขอบคุณค่ะ
Stay tuned วีนาแน่นอน
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยว โพสโพสให้วีนาโพสโพสหน่อย